มูตสอข้าว,วตัวอะไรตัวสมาเสมอรรอาจารย์อาจารย์มือมันจันทร,ร์นี่แหละอาจารย์คออะไรอาจารย์คอขน่อยขน่อยคอเลยอาจารย์เอานั่นแม่นแม่นเล็ดเล็ดแต่อาจารย์เออโดยดยอาจารย์โดยอันกราบกราบซ้อมเท้อก่อนกราบอีกเอออ้าวนี่ข้าวมุ้ยขันหาก่อนอ้าข้าวมี้ยข้ามีบ่ได้บ,บ่นี่ ขันหาก็ต้องหาแสนเด้อฮะขันหากระแสนหาแสนคนนะเออผู้ดีแด้ดผู้ดีงามเลยนี่เอาหาแสนกระหะขอได้อาจารย์ขอได้ยังยังอาจารย์ยังอาจารย์เห็ดซื้อขอเด้อขอเด็ดเล็ดแด๊อาจารย์ขอเด็ดเล็ดแต๊เออ,เอ,อ บึ้งเบิงบิงขอได้เอาเอาอีเล่เกาะอาจารย์นั่นเมนอีหยังนี่เออเะรอเหรอมีมีคนมาขอเล่ยอีกนี่ยลงมาลงมาจะโทรหาฮะเพื่อนงูจะปางแล้วทรกับอาจารย์คอยอยู่ยอาจารย์อาจารย์มาแล้วนี่มาเข้าล่างคนนึงเออออลงมาแหละใส่เบิ้งเอาแล้วเอาแล้ว เกือดแล้วบัดเกือดแนวของขึ้นนี้เกิดเือดแล้วไม่เดี่ยวมาขอดีกันนอาจารย์มาขอเอล็กบ่รวยรวยรวยต้องใส่อันนี้ยัองอีกบัดมันเหม็นยังนี่จังไหนเนาะถ้าบมเสือสเอ้อก็ชิบูดเนี่ยเบิ้งยังนี่บัดเนาะนั่นน,น,นี่เบิ้งก็ชิจับใหมเด้อโอ้มียังเนาะเอาเบิ้ง เอาได้ดีได้อาจารย์เอาปูดบังโอ้เละเนี่เจ็ดอะเจ็ดเจ็ดตัวไหนก่อนเจ็ดอ๋อตัวเตะโวยเจ็ดเอาดิแหละอาจารย์น่นดีไรเอาปูดบังอีกอาจารย์ลงมาแท่อาจารย์ลงมาลงมาทางไหนฮะผู้ทรงขอใจฮะฮะอาบ่ อาจารย์ดุนี้ก็ยังมีอีกเว้ยโอ้โเจ็ดหาหกอ,อ,อ,อัไปศูนย์อ,อนแม่นนะอาจารย์ไป ซีโอ้อาจารย์แม่นเว้ยเบอร์จะโตเลยยังอีกตัวนึงอาจารย์ตัวนึงต้องอ,อไปเก่าว่ามันออกบางนึ่งเลยไรนี่จารย์มันออกบางนึงนี่ได้หนิเจ็ดห้าหกสี่เก้านี่ 7, 5, 6, 4, 9, น มันสิออกอีวะนี่บูจับและอาจารย์ก็ยังบุจับมันจับไปเลยโอ้เล็ดหนอเล็ด้าเบิ่งบ่ถือขันถือขันถือ,น,อนี่อาจารย์อยากไปยังอู้จยากไปเสือมนุ่งทำงามโดดแอานไปทางไหนล่ะบนโซนแล้ว 啊拜了喂。Oh,